ครับสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้ครับชื่อเราก็มาพบกับช่องมารวย Channel นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดทองหรือว่าอลูมิเนียมบอลนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ2 บาทนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมข้อมูลกันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ2 บาทนี้ครับว่ามี อะไรยังไงนะครับ มียอดผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ และที่สำคัญนะครับ มีราคาที่ประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ2 บาท 3 เหรียญนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญ2 บาทนะครับ เราก็ อยากจะขอกำลังใจครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel ครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆครับ ฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เราก็มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญชนิด 2 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2553 นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ ชนิดอลูมิเนียมบอลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 2 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 21.75 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปไข่ปลานะครับ รอบๆขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ นี่นะครับรูปเฟืองจักร ข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับตรงกลางเหรียญครับก็จะ เป็นพระบรมบรรพตนะครับ วัดสะเกศครับ วรมหาวิหารนะครับ ส่วน เบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2553 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลข 2 ไทยและเลข 2 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปไข่ปลาเหมือนกันนะครับ วงตรงรอบขอบเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ 2 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2553 นี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 186 ล้านนะครับ 228,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าเยอะมากๆครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญ 2 บาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เริ่มหายากเข้าไปทุกขณะแล้วครับ เนื่องจากว่าทางกรมกษาปณ์ครับได้มีการเรียกเก็บคืน เรียกเก็บคืนเป็นบางส่วนครับไม่แน่ไม่นอนครับจำนวนที่มารวยแนะนำ หรือว่ารายงานไปนี้ครับ ยอดจำนวนผลิตนี้ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ 2 บาทรุ่นปีพ.ศ. 2553 นี้ครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับซึ่งเป็นเหรียญ 2 บาทเหมือนกันครับปีพ.ศ. 2552 นะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 2 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 21.75 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่วนวงขอบเหรียญนะครับจะมีรูปไข่ปลานะครับด้านขวาตัวหนังสือนี่ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ข้อมูลด้านหลังครับก็จะเป็น พระบรมบรรพตนะครับวัดสะเกษนะครับวรมหาวิหารนะครับ ซึ่ง เบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2552 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 2 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่244 ล้านนะครับ741,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับเนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับได้มีการเรียกเก็บคืน เป็นบางส่วนแล้วครับไม่แน่ไม่นอนครับจำนวนผลิตที่มารวยได้รายงานไปนี้ครับไม่แน่ว่าจะเหลือครบอยู่หรือเปล่านะครับ จึงเป็น อีก เหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหาเก็บไว้กันนะครับภายภาคหน้าครับไม่แน่ไม่นอนครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ เหรียญรุ่นนี้อาจจะมีราคาสูงกว่าที่เป็นอยู่อีกทุกวันนี้นะครับ ซึ่งราคาประเมินไว้ณปัจจุบันนะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายครับสำหรับ คลิปนี้นั่นก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2554 นั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็นเหรียญ ชนิดอลูมิเนียมบอลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 21.75 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 4 กรัมด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ สลับเรียบนะครับ ด้านหลังครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมบรรพตนะครับ วัดสะเกตวรมหาวิหารนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 2 บาทนะครับ รุ่นขออภัยครับ 2554 นะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นปีพศ 2554 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 180 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเหรียญ 2 บาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญที่หาดูค่อนข้างจะยากนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้เก็บสะสมครับ นักสะสมมือใหม่นะเริ่มเก็บเริ่มสะสมกันไว้ครับ เพื่ออนาคตข้างหน้าไม่แน่ไม่นอนครับเหรียญ 2 บาทรุ่นนี้นะครับ อาจจะช่วยท่านปลดหนี้ปลดสินได้ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับขอไปครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้เหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับจึง อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ